แล้วอย่างที่เราเห็นกระถางดินเผาอะนะคะ เรามองแล้วก็คือการเอาดินมาเผาไฟใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยเป็นธาตุดินหรือเปล่าคะอาจารย์
คือตอนที่ใน ในลักษณะของวงจรของธาตุเนี่ยนะคะเราจะบอกว่าเออน้ำเสริมธาตุไม้นะแล้วก็ไม้ก็ไปเป็นฟืนของไฟเป็นขี้เถ้าเผาผลาญกลายเป็นทอง อะไรที่หล่อหลอมเนี่ยมันจะกลายเป็นธาตุทอง
อืม
แต่ตรงเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเราไม่จัดอยู่เป็นธาตุทอง
ค่ะ
เพราะมันยังไม่เผาถึงขนาดใสอย่างนั้นคือใสจนเป็นลักษณะหรือว่าไปเคลือบออกมาเป็นเซรามิกออกมาเป็นอะไรที่เป็นโดดเด่นเหมือนกับว่าเครื่องปั้นจีนอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเครื่องปั้นดินเผาเหมือนกันแต่ว่าใส่สีขาวใส่กรรมวิธีเข้าไปจนกลายเป็นธาตุทองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเผาแล้วเนี่ยมันออกเป็นสีแดงเลยเป็นธาตุไฟ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเผาจนได้ที่แล้วก็ปรับออกมากลับไปสู่ธาตุดินอีกครั้งมันก็เป็นดินเพราะฉะนั้นไฟดินทองเนี่ยก็ถือว่าเป็นธาตุที่ใกล้เคียงกันมากอยู่ในกลุ่มเดียวกันของการหล่อหลอมมีความหมายถึงการสร้างตนเป็นปึกแผ่น
ค่ะ
หล่อหลอมบุคคลตัวเองตนเองขึ้นมา
อ๋อ
ดังนั้นเวลาเราตรวจดูดวงชะตาเนี่ยเราจะตรวจดูไฟดินทองคนนั้นแรงพอหรือเปล่าที่จะมีกิจการของตนเองนะคะอันนี้อันนี้เลยเถิดไปถึงดวงนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มาตอบคำถามค่ะว่าเมื่อไฟเผาออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นธาตุอะไร เราดูสีค่ะเอาที่ตาเห็น
ค่ะ
ถ้าออกมาแล้วเนี่ยออกมาตกแต่งเป็นสีขาวธาตุทอง
อืม
สีแดงจัดๆเลยนะคะออกเป็นไฟแต่ถ้าเกิดเป็นเหมือนโอ่งดินธรรมดาก็ธาตุดิน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อาจารย์คะ แล้วที่เราเห็นกันคือแม่ธรณีที่บีบมวยผมเนี่ยนะคะ พระแม่ธรณีก็ดูเหมือนจะเป็นธาตุดินใช่ไหมคะ แล้วก็บีบมวยผมที่เป็นน้ำออกมาเนี่ยค่ะ จะให้เป็นธาตุดินหรือว่าธาตุน้ำคะอาจารย์
อาการบีบมวยผมเป็นอาการที่เป็นอากัปกิริยาหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วก็ออกมาเป็นน้ำเนี่ยเพื่อเพื่อพิสูจน์
ค่ะ อืม
นะคะซึ่งมีในพุทธประวัตินะคะดังนั้นยังคงความเป็นแม่พระธรณีอยู่ก็เป็นดินค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ตอนนี้ที่เราจะเห็นนะคะ ปัจจุบันเนี่ยนิยมกันมากเลยก็คือ รับประทานอาหารตามธาตุบำรุงธาตุอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะ เราจะทราบได้ยังไงคะว่า อาหารชนิดไหนประเภทไหนเป็นธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆถ้ามันก็ง่ายๆนะผักก็คือไม้เนี่ยนะคะน้ำก็คือน้ำเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ธาตุทองเนี่ยคือไขมันทุกชนิดนะธาตุดินอย่างอาหารที่มาจากดินอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างพวกกล้วยพวกที่เป็นมันพวกอะไรพวกนี้ที่มาจากดินเนี่ยก็เป็นธาตุดิน
ค่ะ
นะคะพวกธาตุไฟก็คือของเผ็ด
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเอ่อ ผักชุบแป้งทอดล่ะคะ
มันให้ความให้ทอดเนี่ยพอลงทอดปั๊บลงน้ำมันปั๊บเป็นธาตุทองหมด
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นธาตุดินพอลงน้ำมันมาเป็นกล้วยทอดก็เป็นธาตุทองไปแล้ว
ค่ะ
คือปัจจุบันเนี่ยคนกินอาหารทอดเยอะนะคะก็เป็นไขมันก็เป็นธาตุทองหมดทองก็ไปสะสมในร่างกายเนี่ยทองแตก
ค่ะ
ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย
อืม
นะคือนี่อันนี้คือการแปรธาตุจริงๆอาหารนี่มีห้าธาตุถ้าทานครบหมู่แล้วมันก็มันก็จะพิฆาตกันเองนะคะ
อืมค่ะ ในวันนี้ก็ได้รับความรู้เรื่องราวของธาตุมากมายเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการแยกธาตุแต่ละธาตุไปแล้วนะคะแล้วในสัปดาห์หน้าเราจะได้มาเรียนรู้กันต่อว่าเราจะสามารถนำธาตุแต่ละธาตุไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างในวันนี้นะคะรายการสร้างบ้านสร้างสุขได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ